คือใครจะด่าจะอะไรก็ช่างแม่งอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอกูแค่นั้นแหละรอก่อน ถ้ามึงอยากเล่นกูมึงรอก่อนแค่นั้นแหละ เดี๋ยวจัดให้ ผมว่าถ้าสมมติว่า แก๊งใหญ่ๆที่มาจริงๆอ่ะแล้วแบบถ้าจะเล่นอยู่วัดจริงๆอ่ะ ไอหัวหน้าแก๊งอ่ะผมบอกเลยแม่งต้องเอาลูกน้องอยู่ก่อนอย่างแรกเลย นะ ที่ของผมก็มีตัวนึงเหมือนกัน มีตัวสองตัวครับที่แบบว่าแม่งจะแบบ power เยอะ อันนี้ผมก็จะเน้นมันพิเศษว่าเฮ้ย แบบมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ มึงนะ มึงทำคนเดียวอ่ะมึงนึกถึงอีก18คนที่แบบ ไอสัตว์ที่แบบเขาทำงานจะต้องแบบระแวงระวังมานั่ง อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเน้นไปเลยเน้นไปที่ไอ้2ตัว power เลยว่า เพราะว่าคนอื่นอ่ะมันจะไม่มีอยู่แล้วมันจะมีแค่2ตัวที่แบบปากมันจะแบบหลุดๆหน่อย power เยอะอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะเน้นไปที่2ตัวนั้นนะบอกว่า มึงทำอะไรอ่ะมึงคนเดียวอ่ะมึงต้องนึกถึงอีก18คนข้างหลังอ่ะ เวลามึงพูดไปเวลามึงไปเล่นในชิงธง หรือแบบเวลาไปเล่นชิงธงกับ airdrop อ่ะไอ้ airdrop อ่ะผมเสียวมากเลยบอกเลยมันจะเป็นอะไรที่แบบเกิด story ได้ง่ายมากเลย มันเป็นกิจกรรมก็จริงครับแต่ถ้ามันบัฟกันมันก็เอามาตีข้างนอกได้เข้าใจปะ ผมก็จะบอกว่าให้แม่งแบบเล่นเป็นใบ้ไปเลยเงียบๆไปเลย คือใครจะด่าจะอะไรก็ช่างแม่งอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอกูแค่นั้นแหละรอก่อน ถ้ามึงอยากเล่นกูมึงรอก่อนแค่นั้นแหละ เดี๋ยวจัดให้ ไม่มีหนีแต่ถ้าไม่ไหวกูยอมแค่นั้นแหละ ไม่ยื้ออยู่แล้วครับไม่ไหวก็ยอมครับเริ่มใหม่ เอาใหม่แบบผมไม่เอาจนแบบไอ้เหี้ยไม่ไหวก็เล่นอยู่งั้นจนแบบ มันไปต่อไม่ได้อะไม่ไหวก็ยอมเขาอยากได้แล้วก็ ลองคุยหาให้เขาไป แล้วเดี๋ยวเอาใหม่แค่นั้นเอง คนมีอยู่19คนครับ ที่เข้าสภาแล้วอ่ะ นี่ ผมอันนี้นี่นะ ลิงก์พี่นายอ่ะ ได้ไหมลิงก์ Facebook ลิงก์ไอเนี่ยลิงก์เพจอ่ะไม่ไหวไม่ยอมก็หมดใช่ครับ เห็นมองทำไม คือแบบเราโดนจับตาเขาหาว่าเราไม่เจอสักคนข้อเสียเราไม่ได้เลย ผมอยู่นะผมบอกเลยผมอยู่ในเมืองเกือบ19คนทุกวันทุกคืนด้วยอะ บางทีผมก็ใส่ชุดบ้างบางทีผมก็สั่งน้องๆผมเปลี่ยนบ้างอย่างเงี้ย บางทีมันก็แบบ วันไหนมันเริ่มจะมีกลิ่นอย่างเงี้ยผมก็สั่งเปลี่ยนครับ วันไหนแบบ ไอ้นี่ผมก็ บางทีน้องๆก็อยากใส่นะมันทำชุดขึ้นมาไม่อยากใส่ครับแต่ผมก็ต้องอธิบายมันเข้าใจ ใส่วันสองวันแบบบางทีมันเริ่มมีกลิ่นเงี้ยครับก็เปลี่ยน สักวันนึงแล้วค่อยไปใส่ใหม่ อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมฟังมัน รั่วเลย ตอนนี้คิดว่าจะขึ้นสุดๆกี่คนแล้วยัดอาวุธให้เต็มที่ คนเหรอที่ผมตั้งใจไว้เลยอ่ะ30นี่ถ้าผมไม่หยุดดันถ้าผมไม่หยุดมาดันอาวุธอะคนผมไปประมาณ24 25คนแล้ว จริงๆนะ คนผมไป24 25คนแล้วมันใช้ตังค์เยอะครับขึ้นคนอะ คนที่20อะผมบอกเลยซื้อเหรียญแก๊งคอยอะ20เหรียญเหรียญละ30,000ก็ตีไปดิ600,000ถ้าคนที่21ก็630,000อะครับ คนที่22ก็660,000อะมันขึ้นไปเป็นแบบเนี้ย มันใช้ตังค์เยอะครับ ผมก็เลยว่า เอามาขึ้นอาวุธก่อน ตอนเนี้ยผมก็ขึ้นอาวุธจริงๆจริงๆอ่ะผมจะได้แบบ ดันให้ถึงสนับไปเลยเป็นคนๆไปเลยแต่ในเมื่อ แรงกิ้งอ่ะมันบีบครับมันบีบมาวันที่10อ่ะผมก็เลยต้องแบบว่า ไอคนนี้อย่างเนี่ยไอสองคนล่าสุดมันตีได้ไม้ไวอ่ะผมก็ให้มันหยุดเลย ผมก็ไปซัดให้อีกสองคนแบบตีเป็นคู่ๆไปอ่ะ แต่แต่ละคนมันก็ไอคนที่แบบได้ไม้แล้วหยุดมันก็ร้อยกว่าชุดขึ้นแล้วอ่ะ จะได้สนับแล้ว ไอเรื่องผมจะไปตีแก๊งนู้นแก๊งนี้นะผมตอบคำถามแล้วอันเนี้ยไม่จริงครับ เดี๋ยวผมจะตีใครเดี๋ยวรอดูในเกมเลยเพราะว่า นั่นแหละ ผมจะดูแค่ว่า ไอ้วันที่ผมตุนอ่ะใครแม่งกดผมก็จะ วันที่ผมเกิดแล้วอ่ะผมก็จะเอาแม่งก่อนเลย จริงนะ เพราะว่าถือว่าเขาแม่งไม่ให้โอกาสผมอะ ไม่ให้โอกาสคนแบบ คนใหม่อะนะ จะตีแก๊งไหนก่อนครับเนี่ยครับเนี่ยครับที่ผมที่พี่บอกเลยว่า มันบอกไม่ได้ว่าจะตีแก๊งไหนมันบอกได้แค่ว่า ตอนเนี้ยปัจจุบันตอนเนี้ย อดีตไม่นับนะอดีตใครจะกดเราอะไรตอนที่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นแก๊งอ่ะผมไม่สนใจเว้ย แต่ณปัจจุบันเนี่ยตอนเราฟาร์มอยู่เรายังซุนอยู่เนี่ยอาวุธเราก็ยังน้อยใครแม่งคือแบบมาแย่เรามากที่สุดอ่ะ ใช่ใช่รอดูในเกมเนี่ยเพราะผมบอกไม่ได้หรอกว่าผมจะตีใครก่อนอ่ะ ผมพูดไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าตอนเนี้ยอย่างที่บอกอาวุธผมไม่โกหกผมมีประมาณ10 อันนะ10 อันนี้คือ10 คนนะตีไปเลย10 คน อ่ะเดี๋ยวหาว่าหมกเมกมีเต็มที่อ่ะ10 คนครับไม่เกิน9อ่ะประมาณ9 ถึง 10ครับแล้วมีกันคนละชิ้นอย่างเงี้ยบางคนก็มี2แต่ส่วนมากมีชิ้นเดียวอย่างเงี้ยครับ เพราะถ้าผมมีเยอะผมเล่นแล้วจริงๆผมไม่มายอมมั่วซั่ว อยากเล่นอยู่แล้ว ถ้าใครแบบยิ่งรู้ว่าตอนผมอยู่รัชดาเป็นยังไงอ่ะตอนนั้นผมจะบอกเลยว่าแม่งคือแบบถ้ากูมีอาวุธกูเล่นอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ขอให้มีคนเล่นเนี่ยอย่างเดียวแต่ที่ผมมาเล่นที่วอตเนี่ยเพราะว่า ยังไงเขาก็เล่นกันครับมันไม่เหมือนที่ผมเล่นมาไง แม้ว่าแบบเห็นของเยอะหน่อยมันก็ไม่เล่นกับผมแล้วอย่างเงี้ย เออ แต่ที่เนี่ยผมว่าผมได้เล่นแน่ผมก็เลยมาครับไม่งั้นผมไม่มาหรอก วอตคนกล้าเล่นเยอะไม่ค่อยยอมใครใช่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  นี่แหละน่าสนุกมันทำให้ผมได้มาที่นี่ไง ถ้าไม่งั้นผมก็ไม่มาหรอก ผมขี้เกียจแบบแม่งคือกูฟาร์มกันเหนื่อยเป็นเดือนเดือน2 เดือนแล้วพอกูแบบ อาวุธครบแล้วกูต้องไปแบบปะเหลาะพวกมึงเล่นอะอะไรอย่างนั้นอะเมืองแบบนั้นอะโคตรเบื่อเลย มาเจนต้าก็มารัชดามาหลายแก๊งนะมีมาเจนต้า สวอน แล้วก็ไอ้แก๊งทองหยิบอะครับแก๊งทองหยิบแก๊งอะไรนะ
Follow.
แก๊งทองหยิบอะ ทองหยิบอะสีน้ำตาลอะนั่นก็มาจากรัชดาครับ พวกนั้นอะรู้มือผมหมดแหละเอาจริง ผมบอกเลย ถ้าที่มาจากรัชดาหรือเคยใครเคยดู พวกแบบ ที่รัชดา ผมบอกเลยแม่งคือแบบ รัชดาผมก็ฟาร์มกันเหนื่อยผมฟาร์มกันโอ้โห2 เดือนคือแบบ2 เดือนอะคือไม่ได้กระดิกไปไหนเลยอะ2 เดือนคือแม่งอยู่แต่งานฟาร์มงานในเกมอะไอ้เหี้ยแล้วแบบ คนมันเยอะไง20 คนอะแล้วกว่าจะดันอาวุธครบอะโอ้โห โคตรเหนื่อย พอดันอาวุธครบแม่งคือแบบ ไม่มีใครเล่นไอ้เหี้ย เก็บตังค์ก็แล้วอะไรก็แล้วแบบไล่เก็บตังค์ถ่ายตังค์แม่งก็ไม่มีใครเล่นนะครับ นั่นแหละสภาพ น้องๆมันก็เลยชวนมาที่เนี่ยที่วัดเนี่ย ผมเลยรู้เลยว่าที่วัดเนี่ย ของจริงครับของจริงของจริงบอกเลยของจริงชอบ เวลาแบบจะโดนแก๊งใหญ่กดอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบแม่งรู้สึกกลัว แล้วต้องหลบๆซ่อนๆเงี้ยครับมันก็ตื่นเต้นดี นานๆเจอทีครับแบบนี้ <laughs> ไอ้กันเล่นเลย ใช่แบบนั้นเปื่อยจริงจริงนะ ลองไปดูเนี่ย stream เก่าๆผมได้เลยในรัชดาเนี่ยใน stream ผมลองไปย้อนดูได้เลย คือ ในจุดที่ว่าอาวุธแม่ง 4-5 ชิ้นอ่ะผมก็เคยเว้ยที่เดินไปไหนแล้วคนแม่งหวัดดีแบบไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะผมก็เป็นมา แต่เนี่ยผมมาที่เนี่ยผมรู้เลยว่าแม่งแม่งตึงจริง ตึงแบบตึงเหี้ย และแม่งจบเว้ยมันไม่มี re season ผมเลยกล้าลงทุนกล้าเติม กล้าแบบกล้าเสียเวลาเล่นอ่ะกล้าแบบเอาเวลา OC มานั่งฟาร์มเล่นกันแบบ เพื่อที่ว่าจะไปสู้กับชาวบ้านเขาอ่ะ เพราะว่าเมืองมันไม่มีรีไงครับ แล้วของเขาทำมาไม่เฟ้อด้วยอ่ะผมชอบตรงนี้แหละ ผมจะพยายามครับจะพยายามคือแบบสุดความสามารถอยู่แล้ว เสียเวลาแล้วครับเสียเวลาแบบลงทั้งเวลาลงทั้งแบบ เงินนะ คือต้องเล่นให้แบบ ไม่หล่อแหลกครับผมไม่หล่อแหลกแน่นอนคือไม่แบบไม่เล่นแบบหล่อแหลก ต้องเอาจริงครับต้องเอาจริง เพราะมันเสียเวลาเสียแบบ เสียหลายๆอย่าง การที่เราจะมาลงในเมืองนึงแล้วแม่งจริงจังอ่ะผมบอกเลยว่าใครไม่เคยคุมแก๊งมาทำไม่รู้หรอก ชื่อ Jame Cameron ครับใน IC ครับชื่อ Jame Cameron Jame Cameron นะ ในแก๊งอาวุธกี่คนแล้วครับ10ครับประมาณ10ประมาณ10คนถึง9ครับ ประมาณนี้แหละ10คน9คนอะ แต่จะเร่งให้ยันวันที่10เนี่ยวันที่10ที่ก่อนเล่นแรงกิ้งเนี่ย จะให้ได้สักประมาณ15แล้วกัน ถ้าทำได้นะครับ มียักษ์แล้วต้องมีคนล้มยักษ์ โอ้ยักษ์ที่ว่าแม่งของโคตรเยอะเลย อย่างตึงเลยแล้วตึงด้วยดิเขาเล่นตึงด้วย เนี่ยน้องผมเนี่ยน้องสาวผมในแก๊งผมมีผู้หญิงคนเดียวนะเนี่ยมาลี น่ารักนะผมบอกเลย เป็นผู้หญิงคนเดียวนะแต่ฝีมือนี้บอกเลยว่ายังกับผู้ชายครับ เพราะผมฝึกมาเองกับมือ ไม่ว่าจะต่อย จะสนับหรือว่าจะปากกระหลามได้หมด ใครจะจีบจีบได้นะ น้องสาวชื่อมาลี ประมูลรถวันไหนเหรอครับประมูลรถไม่ได้ติดตามเลยบอกเลยเพราะว่า ยังไม่ถึงนะเวลาของเราอะเราเต็มที่ก็ตอนนี้เอา GTB แล้วเพราะผมมีโปรแกรมจะซื้อ GTB เพราะตอนนี้น้องผมซื้อเทอริสโมมาคันหนึ่งไง แต่ผมมาอยากได้ GTB ก็หลักๆก็น่าจะมีแบบ2-3 คันก่อนในแก๊ง ครับครับครับขอบคุณครับ สิ้นเดือนเหรอครับ รถก็น่าจะเป็นรถมีกี่คันไม่รู้อะ รถผมไม่ได้ตีเรียสผมว่า GTB แม่งก็โหดแล้ว อยากได้มากๆ ใช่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 ไม่ยอมครับไม่ยอมเพราะว่า โหเหนื่อยกันแล้วอะเหนื่อยทั้งแรงเหนื่อยทั้งลงทั้งตังแล้วอะ ผมมีอาวุธ ตอนนี้มีปากฉลามกับสนับสองอัน ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากจะไม่ทำให้ผิดหวังครับจะไม่ทำให้ผิดหวังขอเวลาผมหน่อยแค่นั้นเอง บอกเลยถ้าใครตีผมตอนนี้ ก็ตีไปแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรกูก็ไม่สู้ ก็ต้องดูอะว่าแก๊งที่มาตีเป็นแก๊งไหน เอาผมเอ่ยชื่อได้เลยอะอย่างแบบ NTR ดูไว้ อย่างไงเรียวไทม์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ BC อย่างเงี้ย มาตีผมอะตอนเนี้ยอย่างน้อยอะผมก็ต้องยอมก่อนถูกปะล่ะอาวุธผมมีแค่9 อัน 10 อันมันจะไปสู้อะไร แล้วแก๊งแบบ12 13 คนอะไรเงี้ยมาตีผมอะไรเนี้ยผมสู้อยู่แล้ว แต่ถ้ารอปล่อยผมอีกสัก ไม่เกินเดือนอ่ะผมว่าไม่เกินเดือนอ่ะ ได้เล่นแน่นอน เข้ามาฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดไอเนี้ยกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลามันผม stream ผมจะ stream ไม่บ่อยนะ จะแบบรอที่แบบมันเดือดจะเดือดแล้วอย่างเงี้ยผมจะเริ่ม stream แบบเริ่มแบบจะตีกันแล้วอ่ะจะเริ่มแบบ ผมแบบไม่ค่อยได้ฟาร์มแล้วแบบอาวุธผมมีรอเล่น story อ่ะเนี่ยผมจะ stream บ่อยเว้ย